สวัสดีครับผมทศนาเที่ยงตรงนักธุรกิจ Successmore จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านตะวันตำบลสลักไดอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้นะครับผมมาติดตามนะครับผลการใช้ Transform ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองนะครับที่เกษตรกรนะครับได้นำมาใช้ในแปลงข้าวนะครับตอนนี้นะครับเราได้ลง Transform ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดที่ผ่านไปก็ประมาณสิบห้าวันนะครับลงสูตรหนึ่งไปประมาณเจ็ดวันแล้วก็สูตรสองเพิ่งผ่านไปอีกแปดวันนะครับนะครับวันนี้เรามาสังเกตนะครับหลังจากที่เราฉีดสูตรหนึ่งไปนะครับเพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะครับให้พืชได้ รับสารอาหารตอนนี้นะครับสังเกตได้จากในแปลงนะฮะตอนนี้คือต้นข้าวเนี่ยคือจะมีใบที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ใบที่เขียวนะครับเขียวแบบเป็นธรรมชาตินะครับอันนี้คือผลของ Transform สูตรหนึ่งนะครับแล้วก็สูตรสองเนี่ยครับ ตอนนี้คือให้พืชนะฮะได้รับธาตุอาหารนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับตอนนี้นะเราสังเกตนะครับแปลงด้านข้างนะครับซึ่งเป็นแปลงที่เราไม่ได้ใช้ Transform นะครับเดี๋ยวตามไปดูดีกว่าครับ ไม้หลักที่เรากั้นเขตไว้นะครับก็คือที่เราใช้ Transform สูตร หนึ่งสูตรสองฝั่งนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งคือเรายังไม่ได้ใช้ Transform นะครับ สังเกตได้นะครับจากลักษณะของใบลักษณะของลำต้นนะครับลักษณะของต้นข้าวนะครับที่มีความ แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับทีนี้เรามาดูเพื่อความแน่ใจอีกครั้งนะครับว่า Transform เนี่ยสามารถเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับต้นข้าวของเราได้จริงหรือเปล่าเราสังเกตกันที่รากนะครับวันนี้ผมจะมาถอนรากถอนโคนให้ดูกันเลยทีเดียวนะครับมาดูนะครับเป็นฝั่งนี้นะครับจะเป็นแปลงนานะครับที่เราไม่ได้ใช้ Transform นะครับเดี๋ยวผมจะมาดู นะครับว่ารากเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า แปลงนี้เป็นแปลงเดียวนะครับที่หว่านพร้อมกันนะครับอายุของอายุของข้าวเนี่ย อายุเท่ากันนะครับ แต่เรามาดูครับว่าการเจริญเติบโตแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ถอนให้ดูเลยครับ เอาต้นไหนดี อ่าอันนี้คือ ฝั่งที่เราไม่ได้ใช้ Transform นะครับสังเกตที่รากนะครับราก ของต้นข้าวนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ว่าฝั่งต้นข้าวที่ใช้ Transform รากจะเป็นยังไงนะครับ สังเกตนะครับว่า ต้นข้าวที่เราที่เราไม่ได้ใช้ Transform นะครับ คือจะถอนง่ายมากนะครับ เพราะว่ารากเนี่ยไม่ไม่มีความแข็งแรงเท่าที่ควรนะครับ แต่ตัวนี้คือเราใช้ Transform แล้ว รากมันจะเยอะขวาแล้วก็ อย่างลึกลงไปในดินนะครับ โอเคได้แล้ว ความแข็งแรงของรากนะครับ แล้วก็ความสม่ำเสมอของรากนะครับ แล้วก็ความยาวของรากแตกต่างกัน ไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดต่ออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตรงดูดีๆครับ รากความแข็งแรงเห็นชัดเจนนะครับโอเคดูนะครับ อันนี้คือใช้ Transform ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองฝั่งนี้ไม่ได้ใช้ Transform นะครับ ดูรากดีๆนะครับ ความแข็งแกร่งของรากนะครับ ของพืชที่ทำให้พืชสามารถเจริญเติบโตได้นะครับ อย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอนะครับ ดูความชัดเจนของใบนะครับ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ ดูครับ ดูจากใบนะครับ แล้ววิเคราะห์เองนะครับว่า ตัวไหนใช้ Transform นะครับ แต่ผมก็บอกไปแล้วว่าตัวนี้ใช้ Transform นะครับ ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองผ่านไปแล้ว
ดูจากราก
สิบห้าวันนะครับ
ดูรากที่
ดูรากนะครับ
นี่นะครับ ดูนะครับ ราก
ที่ใช้ไง
ที่ใช้นะครับดู
นะครับ ตัวนี้คือที่ใช้ Transform นะครับ
รากจะออกมาสาขาเลยนะครับ ส่วนที่ไม่ได้ใช้นะครับ ดูรากมันจะสั้นนะฮะยังไม่ยึด
อ้าวลืม
ดูลำต้นนะครับลำต้นของ Transform นะครับนะครับ
อ่าดูที่ลำต้นครับ
โอ้โหขนาดใหญ่กว่านะครับ
ใหญ่เป็นปล้องแข็งแรงนะครับ
และใบยาวกว่านะครับ เปรียบเทียบเลยนะ
ขอย้ำอีกทีนะครับว่าต้นข้าวทั้งสองต้นนี้คือหว่านพร้อมกันนะครับ อายุเท่ากันนะครับ เพียงแต่ ฝั่งนี้ใช้ Transform ฝั่งนี้ไม่ได้ไม่ได้ใช้ Transform ครับ ต่อไปเราจะไปพบกับคุณลุงดาวนะครับ เจ้าของแปลงนาข้าวแปลงนี้นะครับ ที่ได้ใช้ Transform นะครับ ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองแล้วก็วันนี้เราจะคุยกับคุณลุงนะครับว่าก่อนที่ใช้ Transform แล้วก็หลังจากที่ใช้ Transform เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวไปพบกับคุณลุงเลยครับ คุณลุงดาวครับ คุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่านะครับ วันนี้นะครับเรามาติดตามการใช้ Transform นะครับ ฝั่งนี้คือที่ใช้ Transform ใช่ไหมคุณลุง
ครับ
อ่าตรงนี้คือที่เราใช้
ครับ
Transform ไอ้ตรงนี้คือแปลงนา
ครับ
อันเดียวกันหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้ที่ใช้ Transform เป็นยังไงครับ คุณลุง
ก็ข้าวไม่สวย
ข้าวไม่สวยใช่ไหมครับใบ
ครับ ใบมันจะมัน มันไม่เขียวเลยตอนตอนแรกนะ
มันไม่เขียวเลยใช่ไหมครับ
ทีนี้พอใช้ไปรู้สึกว่า ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นใช่ไหมมันมัน
ครับไม่ได้ใช้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มเลยนะ
อันนี้ Transform ล้วนๆเลยใช่ไหมครับอ๋อครับผม
ครับ ที่ฉีดก็
อันนี้แค่สาธิตแค่ล็อกเดียวประมาณ
ครับแล้วเดียว
ไม่กี่งานใช่ไหมครับอ่าซึ่งเป็นแปลงนาที่อายุเท่ากันหว่านเท่ากันใช่ไหม
ครับ ครับอายุเท่ากันวันวันเดียวกัน
วันเดียวกันนะครับ
ดูแลเหมือนกันหมดทุกอย่าง
อ่านะครับนี่สังเกตจากรากเลยใช่ไหมครับที่ที่ในผมลองเอามาดูนะครับ
ครับ
อันนี้คือที่ใช้
ครับ
Transform นะครับ อันนี้ที่ไม่ได้ใช้
ราก
Transform นะครับ
รากขาวเลยเนาะ
ใช่ครับ แตกต่างกันใช่ไหมครับ
ครับแตกต่าง
ครับ แล้ว ทีนี้เนี่ยอย่าง เบื้องปัญหาเนี่ยปัญหาของของเกษตรกรที่เกี่ยวกับข้าวเลยเนี่ยที่คุณลุงเคยพบในปีก่อนๆหรือหลายๆปีที่ผ่านมานะ
ใช้ปุ๋ยเยอะ
ใช้ปุ๋ยส่วนใหญ่ใช้ปุ๋ยอะไรคุณลุง
ส่วนมากใช้ที่นี่นะใช้ทั่วไป
ใช้ปุ๋ยเคมีไหม
เคมี
เคมีทั่วไปนะเป็นปุ๋ยเม็ด
ครับเคมีทั่วไป
ครับและหลังจากที่ ได้ใช้ Transform แล้วคุณลุงประทับใจไหมครับในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับเป็นไง
ก็ รู้สึกว่าดีขึ้นนะ
ครับผม
กับดีดีขึ้นผิด ผิดตา
ปิดตา
ครับผิดตาเพราะว่าแต่ก่อนมันถ้าส่วนที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยมันนู่นทางทางนู่นตาไม่ได้ใช้ปุ๋ยมันก็ ยังไม่ขึ้นอะไรเลย
ครับผมแล้ว
แต่นี้ก็รู้สึกดีขึ้น
ใช่ครับเพราะว่าลำลำต้นเนี่ยลำต้นชัดเจนเลยแข็งแรงชัดเจน
ครับลำต้นแข็งแรง รากก็เยอะ ขาว
ครับ ขอบคุณคุณลุงมากนะครับที่ได้มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ
ครับ
Transform นะครับขอบคุณมากครับ